ตอนนี้ ป่วยเป็นโรคหัวใจใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจแล้วก็เดินไม่ปกติ แล้วก็ที่บ้านมีคุณพ่อเป็นอัมพฤกษ์คุณแม่ติดเตียง แล้วก็ รายได้ที่บ้านมาจากเงินผู้สูงอายุและเงินคนพิการ แล้วก็มีเลี้ยงปลาขายน้ำพริกออนไลน์ ชีวิตก็ ลำบากมาก เพราะว่ารายได้หลักไม่มี แต่ก็ต้องทำเพราะว่า ต้องเลี้ยงพ่อกับแม่นะคะ แบ่งพื้นที่หลังบ้านนะคะ เนื้อที่ประมาณ ห้าสิบ ตารางวาเพื่อที่จะเลี้ยงปลาดุก ห้าพัน ตัวนะคะ แล้วก็ปลูกกล้วยน้ำว้าไว้อีก หนึ่งร้อย ต้นนะคะ เพื่อเป็นรายได้จุนเจือครอบครัว เพราะว่ามันลำบากมากยังไงก็ต้องสู้นะคะทำน้ำพริกขายนะคะ กระเช้าหนึ่งห้ากระปุก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีน้ำพริกสามแบบนะคะ น้ำพริกนรกปลากรอบ แล้วก็ น้ำพริกนรก นรกแมงดา แล้วก็น้ำพริกนรกนะคะ เพื่อที่ว่าจะเอารายได้มาเลี้ยงคนในครอบครัวค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่ต้องใช้แพมเพิร์สแล้วก็แผ่นรองฉี่ แล้วก็อาหารสำเร็จรูป แล้วก็สายดูดเสลดแล้วก็จะมีปัญหาเวลาไฟดับมานะคะ ก็ต้องจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องปั่นไฟ ตอนนี้ไม่มีค่ะ ก็ได้ของการไฟฟ้าเอามาช่วยเหลืออยู่เบื้องต้นค่ะ
มาดูแลมาเยี่ยมมาเยี่ยมคนป่วยอะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็เราก็มาดูกันทุกวัน นะมาก็เห็นพี่เขาก็ดูแลอยู่คนเดียว ก็เขาก็เก่ง ยอมรับว่าเขาเก่งนะเขาก็ดูแลคนเดียวทั้งแม่ทั้งพ่อและตัวเขาเองด้วยเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงอะ
มาแบบธรรมดาไม่รู้ว่าใครอะไรเงี้ยเออกู้ภัยมามาดูแลไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจับงูเดี๋ยวพี่เขาไปถ่าย ไม่แล้วถ่ายลงด้วยกัน